ตอนที่ 1881 มนตราเคลื่อนไหวร่างกายด้วยแรงดีดของปืน เธอยิงปืนออกไปอย่างไม่ลดละ ขณะที่ประกายไฟปะทุออกมาจากปากกระบอกปืน ไม่นานอสูรแห่งการชำระล้างก็ถูกฆ่าตายจนหมด แต่ก็มีอสูรปรากฏตัวออกมาจากความมืดเพิ่มมาอีก หันเซินรู้สึกหดหู่ แต่มนตราดูเหมือนกับว่ากำลังสนุก ปืนของเธอมีกระสุนที่ไม่จำกัด แต่มันใช้พลังของหันเซิน กระสุนแต่ละนัดที่เธอยิงออกไปนั้นใช้พลังงานของเขาอย่างมาก แต่การที่มันสามารถฆ่าอสูรแห่งการชำระล้างได้ มันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า รีบไปต่อกันเถอะ หวังว่ากูน่าและคนอื่นบนยานจะยังปลอดภัยดี หันเซินพูดบอกกูย่า เมื่อกูย่าได้ยินเสียงหันเซิน เธอก็รู้สึกตัวจากความตกตะลึง เธอไม่เคยเห็นอาวุธจีโนอย่างมนตรามาก่อน เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอาวุธจีโนของบารอนคนหนึ่งจะสามารถกำจัดอสูรแห่งการชำระล้างได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมามัวสนใจเรื่องพวกนั้น เธอเริ่มเดินหน้าต่อไป และที่ไหนก็ตามที่เธอเลื้อยผ่าน มือประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นก็จะหายไป มนตรายังคงยิงปืนใส่อสูรแห่งการชำระล้างที่ปรากฏตัวออกมาอย่างไม่หยุด ทำให้ไม่มีอสูรตัวไหนเข้ามาใกล้พวกเขาได้ ในยุควิหกน้ำแข็งมีสีหน้าที่ซับซ้อนเช่นเดียวกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นอาวุธจีโนของหันเซิน เธอได้ยินมาจากอีซาว่าอาวุธจีโนของเขาเป็นบางสิ่งที่พิเศษ แต่นี่มันเหนือกว่าความคาดหมายของเธอซะอีก มนตราดูเหมือนกับสิ่งมีชีวิตจริงๆ และมันก็เป็นอะไรที่มากกว่าอาวุธ การที่พลังของในยุควิหกน้ำแข็งไม่สามารถทำความเสียหายอะไรกับอสูรแห่งการชำระล้างได้ แต่อาวุธจีโนของเขากลับทำได้ นั่นหมายความว่าพลังของมนตราจะต้องเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆ หมอนนี่มีความลับมากแค่ไหนกันแน่ ไม่แปลกใจเลยที่ท่านราชินีรับเขามาเป็นลูกศิษย์ ดูเหมือนว่าเราจะประเมินเขาต่ำเกินไปจริงๆ ในยุควิหกน้ำแข็งคิดกับตัวเอง พวกเขาทั้งสามเดินทางมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ โชคดีที่ยานอวกาศอยู่ไม่ไกลนัก และในระหว่างทางมนตราก็คอยป้องกันพวกเขาอย่างขยันขันแข็ง มันใช้เวลาไม่นานนัก ก่อนที่พวกเขาจะมายืนอยู่ตรงหน้ายานอวกาศของหันเซิน เมิ่งเอ๋อ สปิริตเชฟ อเล็ก พวกเธอยังคงอยู่ข้างในนั้นไหม หันเซินตะโกนขึ้นไปบนยาน แต่ยานอวกาศนั้นถูกปกคลุมด้วยความมืด และเสียงของเขาก็ไม่สามารถเดินทางผ่านเข้าไปได้ มันไร้ประโยชน์ที่จะตะโกนจากตรงนี้ กูน่าอยู่ที่ไหน ข้าต้องการเห็นนางเป็นครั้งสุดท้าย กูย่าพูดขณะที่ขึ้นไปบนยาน ถึงแม้กูน่าจะมีพลังเหมือนกับเธอ แต่เลือดของเธอก็คงจะแห้งเหือดก่อนที่จะสามารถฆ่าอสูรแห่งการชำระล้างได้หมด กูย่าจึงไม่มีความหวังอะไรมากนัก และเธอก็เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้าย หันเซินชี้ไปในทิศทางหนึ่ง และกูย่าก็วิ่งออกไปทันที ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บนยานอวกาศสักคน ดูเหมือนว่าทุกคนจะถูกดูดกลืนไปหมดแล้ว หันเซินเริ่มรู้สึกกังวล เขารีบตามกูย่าไปจากด้านหลัง เนื่องจากกูย่ายังคงบาดเจ็บ เธอจึงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วนัก แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็พยายามเลื้อยไปให้เร็วที่สุด มันยังคงมีอสูรแห่งการชำระล้างปรากฏขึ้นมารอบๆและถึงแม้มนตราจะสามารถฆ่าพวกมันได้ทั้งหมดแต่หันเซินก็พบว่าตัวเขาเริ่มจะเหนื่อยล้าแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องของหันเซินประตูห้องยังคงปิดสนิทหันเซินค่อยๆเปิดมันออกอย่างกังวล หันเซินได้บอกให้คนอื่นๆคอยเฝ้ากูน่าในช่วงที่เขาไม่อยู่ซึ่งเขาไม่รู้ว่าพวกเธอจะทำตามหรือเปล่าถ้าพวกเขาออกห่างจากกูน่ามากเกินไปพวกเขาก็คงจะไม่รอด หันเซินถีบประตูให้เปิดออกมนตรายกปืนของเธอขึ้นและเล็งเข้าไปในห้อง ภายในห้องมีหญิงสาวผมสีดำเล็งธนูมาที่ประตู พ่อ หันเมิ่งเอ๋อเห็นหันเซินแต่เธอไม่ได้ลดธนูลงเธอยิงลูกธนูออกไป ลูกธนูสีดำพุ่งผ่านหน้าของหันเซินไปถูกอสูรแห่งการชำระล้างที่แอบย่องมาด้านหลังของเขา มนตรายิงปืนของเธอใส่อสูรที่ปรากฏตัวขึ้นภายในห้อง พวกเธอเป็นอะไรกันไหม หันเซินดีใจเมื่อเห็นว่าพวกเขาทุกคนยังปลอดภัยดี ทำไมนายถึงคิดว่าพวกเราจะมีปัญหาล่ะด้วยการที่มีเมิ่งเอ๋อคอยยิงธนูใส่พวกสุนัขแต่ละตัวที่ปรากฏออกมาฉันคิดว่าเธอสนุกสนานพอสมควร หวังอีฮังพูด กูน่า กูย่า กูย่าและกูน่าเข้าไปกอดกันเมื่อพวกเธออยู่ด้วยกันรัศมีการเรืองแสงของพวกเธอก็เพิ่มขึ้น แต่ในความมืดมิดยังคงมีอสูรแห่งการชำระล้างออกมาเรื่อยๆเลือดของกูน่าและกูย่าไม่ได้มีประโยชน์เหมือนกับก่อนหน้านี้ พวกเจ้ามีหนทางที่จะหนีออกไปจากดาวครุกเก็ตร็อกไหม ตอนนี้พวกเราทุกคนลงเรือลำเดียวกันแล้ว พวกเจ้าพอจะบอกพวกเราได้ไหมว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง หันเซินถามกูย่าและกูน่า เขาสามารถพาหวังอีฮังกลับไปยัง God Sanctuary ได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่สปิริตเชฟและเมิ่งเอ๋อได้สร้างอาวุธจีโนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว พวกเธอไม่สามารถกลับเข้าไปใน God Sanctuary ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ถึงพวกเราจะเปิดการใช้งานการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ได้ แต่พวกเราควบคุมมันไม่ได้ และมันจะหยุดลงก็ต่อเมื่อทั้งดวงดาวถูกกลืนกิน กูย่าพูด กูน่ากัดฟันและพูด ข้าพอมีหนทางที่จะออกไปจากที่นี่ แต่ข้าไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า เจ้าไม่สังเกตเห็นหรือว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเลวร้ายมากแค่ไหน รีบบอกพวกเรามาเร็วเข้า ถึงมันจะโอกาสน้อย แต่พวกเราก็ควรจะลองทำดู หวังอีฮังพูด กูน่ามองไปที่กูย่าและพูด กูย่า เจ้าเป็นคนใช้มนต์คาถาเพื่อเปิดใช้การชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ใช่ไหม กูย่าพยักหน้า เธอเองก็ไม่รู้ว่ากูน่ากำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากนั้นกูน่าก็พูดต่อ ถ้าเจ้าเปิดใช้งานมันได้ นั่นก็หมายความว่าพวกเรามียิงของเทพธิดาแห่งกาหน้าจริงๆ พวกเรามีสายเลือดของนาง พวกเจ้าเป็นชาวกาน่า มันแน่นอนอยู่แล้วว่าพวกเจ้าต้องมีสายเลือดของเทพธิดากาน่า หวังอีฮังพูด กูย่าส่ายหัว ไม่ใช่อย่างนั้น พวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ ในตอนที่กาน่าจุดดวงไฟในจีโนฮอลล์ ตอนนั้นภายในจีโนฮอลล์ยังมีว่าง ดังนั้นมันจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงกัน และต่อมาคนคนนั้นก็รู้จักกันในฐานะเทพธิดาของกาน่า ซึ่งไม่ใช่กาน่าทุกคนจะมีสายเลือดของเทพธิดา กูย่ามองไปที่กูน่าและพูด แต่ถึงพวกเราจะมีเลือดของเทพธิดา มันก็ไร้ประโยชน์ พวกเราเป็นเพียงแค่ไวท์เคาท์มันไม่มีทางที่พวกเราจะควบคุมการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ได้ ตอนที่ 1882 ถ้าพวกเรากลับไปที่การชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ บางทีข้าอาจจะทำอะไรบางอย่างได้ กูน่าพูด ยังไง ทุกคนถามพร้อมๆกัน พวกเราควรจะรีบกลับไปที่นั่นก่อนเป็นอันดับแรก ตอนนี้การชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ยังไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของใคร แต่พลังของมันเพิ่มขึ้นทุกวินาที อสูรแห่งการชำระล้างจะปรากฏออกมามากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเป็นแบบนั้น การจะกลับไปยังรูปปั้นของเทพธิดาจะเป็นเรื่องยาก ดังนั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ กูน่ายืนขึ้นและทำท่าทางบอกให้กูย่าตามเธอไป กูน่าและกูย่าเดินทางออกไปพร้อมๆกัน ถึงแม้รัศมีแห่งแสงจะกว้างมากกว่าเดิม แต่มันก็ยังมีพื้นที่ที่จำกัด หันเซินและคนอื่นๆยังจำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆกับพวกเธอให้มากที่สุด หันมั่งเอ๋อและมนตรายังคงยิงใส่อสูรแห่งการชำระล้างที่พยายามเข้ามาหาพวกเขา หันเซินประหลาดใจอย่างมากที่ได้รู้ว่าหันมั่งเอ๋อสามารถที่จะฆ่าอสูรแห่งการชำระล้างได้ พลังของหันเมิ่งเอ๋อจะต้องเป็นอะไรที่พิเศษอย่างไม่ต้องสงสัย ยิ่งของเธอมีต้นกำเนิดมาจากเจ้าเมืองศักดิ์สิทธิ์และจักรพรรดินีแห่งการทำลายล้าง แถมเธอยังได้รับเลือดของหันเซินไปด้วย พลังที่เธอมีจึงเป็นอะไรที่พิเศษ ถ้าเมิ่งเอ๋อฆ่าอสูรแห่งการชำระล้างได้ นั่นหมายความว่าอสูรแห่งการชำระล้างเกี่ยวข้องบางอย่างกับพลังแห่งความตาย หันเซินคิด หันเซินสามารถคาดเดาธาตุของอสูรแห่งการชำระล้างได้ แต่ธาตุที่จะแก้ทางพวกมันดูเหมือนว่าจะมีแค่มนตราเท่านั้นที่ทำได้ แต่น่าเสียดายที่มนตรายังเป็นแค่ระดับบารอนเท่านั้น ตอนนี้เธอยังสามารถต่อสู้ได้ แต่เมื่ออสูรแห่งการชำระล้างแข็งแกร่งขึ้น มันก็เป็นอะไรที่ยากที่อาวุธจิโนระดับบารอนจะสามารถทำอะไรได้ ในตอนนี้หันเซินมีเพียงแค่วิชากายหยกเท่านั้นที่อยู่ในระดับไวท์เคาท์แต่มันไม่มีผลกับอสูรแห่งการชำระล้าง ซึ่งทำให้เขารู้สึกหดหู่ ในยุควิหกน้ำแข็งตามหลังหันเซินไปด้วยท่าทางที่ดูอับอาย เธอคือคนที่มีระดับสูงที่สุดในหมู่พวกเขา แต่เธอกลับเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ที่สุด เธอทำได้แค่ตามพวกเขาไปเท่านั้น กูน่าและกูย่าประหลาดใจเมื่อเห็นอาวุธจีโนของหันเซินและพลังของหันเมิ่งเอ๋อ มันเป็นอะไรที่หาได้ยากที่จะเจอคนที่สามารถฆ่าอสูรแห่งการชำระล้างได้ พวกเขากลับเข้าไปในเมือง ในตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงคำรามที่ดังก้องราวกับฟ้าร้อง ตามมาด้วยเสียงเท้าที่หนักหน่วงจากความมืดมิด หันเซินไม่สามารถมองเห็นในความมืดได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่ฟังเสียงเท่านั้น ระวังตัวให้ดี อสูรแห่งการชำระล้างระดับสูงกำลังปรากฏตัวออกมา กูน่าเตือนพวกเขา แต่มันไม่มีความจำเป็นที่เธอจะต้องเตือนพวกเขา มนตราและหันเมิ่งเอ๋อยกอาวุธของพวกเธอขึ้นมา และเล็งไปยังทิศทางที่มีเสียงดังออกมา พวกเขาไม่สามารถหนีไปไหนได้ เพราะถ้าไม่มีกูน่าและกูย่าอยู่เคียงข้าง พวกเขาก็จะถูกมือประหลาดดึงลงไปในพื้น เสียงร้องของวัวตัวหนึ่งดังกึกก้องทั่วท้องฟ้า ขณะที่วัวนรกสีดำปรากฏออกมาจากความมืด มันกำลังวิ่งตรงมาหาพวกเขา มนตราและหานเมิ่งเอ๋อยิงออกไปพร้อมๆกัน ระหว่างลูกธนูสีดำและกระสุนสีขาว ลูกธนูสีดำโดนเข้าที่วัวนรกสีดำ แต่มันสร้างบาดแผลได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ส่วนลูกกระสุนฝังเข้าไปในผิวของวัวนรก แต่มันก็หยุดอยู่แค่นั้น หลีกไปเร็วเข้า หันเซินเห็นว่าวัวนรกยังคงวิ่งตรงเข้ามา และการโจมตีของมนตรากับหานเมิ่งเอ๋อก็ไม่สามารถหยุดมันเอาไว้ได้ เขาผลักกูน่าไปหาหวังอีฮังและสปิริตเชฟ ขณะเดียวกันหันเซินก็ดึงกูย่าและหันเมิ่งเอ๋อถอยออกมา ถึงในยุควิหกน้ำแข็งจะไม่สามารถทำอะไรอสูรแห่งการชำระล้างได้ แต่เธอก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อคำพูดของหันเซิน ทุกคนแยกออกไปเป็นสองฝั่ง ขณะที่วัวนรกวิ่งผ่านระหว่างพวกเขาไป หันเมิ่งเอ๋อและมนตรายังคงยิงใส่วัวนรกตัวนั้น แต่มันก็ไม่ได้ผลอะไรมาก พวกเธอเป็นแค่บารอน วัวนรกสีดำเลือกเป้าหมายคนหนึ่ง และคนคนนั้นก็คือหวังอีฮัง อเล็ก รับนี่ไป หันเซินโยนชุดเกราะระดับมาควิสให้กับหวังอีฮัง คนที่ตกอยู่ในอันตรายที่สุดก็คือหวังอีฮัง หวังอีฮังเองก็รู้ตัวว่าอสูรแห่งการชำระล้างเลือกจะจัดการกับเขาเป็นคนแรก หวังอีฮังรีบสวมใส่ชุดเกราะอย่างเร่งรีบ ขณะที่วัวนรกวิ่งตรงไปหาเขาอย่างรวดเร็ว ในครั้งนี้หวังอีฮังไม่สามารถหลบได้ทัน เขาถูกมันชนเข้าอย่างจัง แต่ชุดเกราะระดับมาควิสก็แข็งแกร่งพอที่จะทนต่อการโจมตีของวัวนรก แต่แรงจากการกระแทกก็ทำให้เขากระเด็นออกไป แสงของกูน่าค่อนข้างอ่อนแอ และมันก็ครอบคลุมในระยะไม่เกิน2 ก้าวเท่านั้น หวังอีฮังร่วงลงไปยังมือประหลาดที่อยู่บนพื้น หันเซินเริ่มโจมตีใส่มือที่อยู่ข้างๆตัวหวังอีฮัง มันไม่สำคัญว่าชุดเกราะมาควิสจะทนทานได้สักแค่ไหน เพราะมันไม่ได้หยุดมือประหลาดพวกนั้นจากการดึงหวังอีฮังจมลงพื้นไป มีเขี้ยวผีสิงและพลังเขี้ยวไร้ประโยชน์ในสถานการณ์ตอนนี้ หันเซินนำมีดอีกเล่มออกมาอย่างเร่งรีบโดยไม่ทันคิด ซึ่งเขาสามารถตัดมือที่พยายามจับตัวของหวังอีฮังขาดได้สำเร็จ หันเซินประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หันเซินสังเกตเห็นว่ามันคือมีดเปล่าจากสุสานแห่งมีด มีดเปล่าเป็นเหมือนกับแท่งโลหะ มันไม่ได้มีคมของใบมีดอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็สามารถตัดมือประหลาดพวกนี้ได้อย่างน่าแปลกใจ แน่นอนว่าในตอนนี้มันไม่มีเวลามามัวคิดถึงเรื่องนั้น หันเซินกวัดแกว่งมีดเปล่าในมือ และพยายามดึงตัวหวังอีฮังขึ้นมาจากพื้น กูย่าและกูน่าไม่สามารถปิดปากที่อ้ากว้างของพวกเธอได้ ถ้าใครบางคนสามารถฆ่าอสูรแห่งการชำระล้างได้ นั่นหมายความว่าพวกเขาแข็งแกร่ง แต่มือที่โผล่ขึ้นมาจากพื้น นั่นคือพลังงานของการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ ซึ่งแม้แต่ยอดฝีมือระดับราชันก็ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ ดังนั้นแล้วทำไมแท่งโลหะที่หันเซินถืออยู่ ถึงสามารถตัดพวกมันได้อย่างง่ายดาย วินาทีต่อมาวัวนรกสีดำก็เร่งความเร็วเพื่อพุ่งเข้าชนหวังอีฮังอีกครั้ง หันเซินช่วยฉันด้วย หวังอีฮังสั่นกลัว เมื่อเห็นวัวนรกสีดำเกือบจะถึงตัวหวังอีฮัง หันเซินก็ผลักเขาออกไปหากูน่าและฟันเข้าใส่วัวนรกด้วยมีดเปล่า หัวของวัวนรกลอยขึ้นไปบนฟ้า ร่างกายของวัวไร้หัววิ่งต่อไปอีกสักพักก่อนที่จะหยุดลงและสลายกลายเป็นควันสีดำไป ดวงตาของกูย่าและกูน่าเบิกกว้าง พวกเธอจ้องมองไปที่หันเซินและคิดกับตัวเองว่าเพิ่งจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่บ้ามากๆ ตอนที่ 1883 หันเซินกวัดแกว่งมีดเปล่าราวกับว่าเขากำลังตัดหญ้าที่รกรุงรัง หันเซินสิ่งที่นายกำลังใช้อยู่คืออะไรกัน มันทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ หวังอีฮังอ้าปากค้าง มันไม่ได้วิเศษอะไรขนาดนั้น พวกเรารีบไปกันเถอะ หันเซินพาทุกคนเดินหน้าต่อไป หันเซินรู้ว่ามีดเปล่าไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร เพราะยังไงซะมันก็เป็นเพียงแค่มีดที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่มีดเปล่านั้นอาจจะเป็นถึงระดับเทพเจ้าเลยก็ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่สามารถใช้จัดการกับอสูรแห่งการชำระล้างที่เป็นสิ่งของระดับเทพเจ้าได้ พลังของวัวนรกสีดำนั้นเทียบได้กับไว้เขาคนหนึ่ง ซึ่งหันเซินยังพอจะต่อกรกับมันได้ แต่ถ้าเขาต้องเจอกับศัตรูที่ระดับสูงยิ่งกว่านี้ มันก็เป็นไปได้สูงที่การโจมตีของเขาจะไม่ได้ผลเหมือนอย่างหานเมิ่งเอ๋อและมนตรา หันเซินเดินนำไปข้างหน้าขณะที่กวัดแกว่งมีดเปล่าในมือ เขาฆ่าทุกอย่างที่เข้ามาขวางทาง ตั้งแต่มือประหลาดที่น่ากลัวจนไปถึงวัวนรกสีดำ ทำให้กูย่าและกูน่าสามารถเดินทางได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ไม่นานพวกเขาก็ไปถึงที่หมาย แต่สถานการณ์ที่เห็นทำให้พวกเขาตกตะลึงพอสมควร ห้องที่ใช้สำหรับการประมูลถล่มลงมาแล้ว แต่รูปปั้นเทพธิดาของกาน่ายังคงเรืองแสงออกมา บริเวณที่อาบด้วยแสงนั่นจะปลอดภัยจากอสูรแห่งการชำระล้าง และมืออันน่าพิศวง ภายในแสงนั่น หันเซินเห็นเงาของคน6คน พวกเขาเป็นยอดฝีมือระดับราชันที่หนีออกไปก่อนหน้านี้ ราชาหยกทองก็รวมอยู่ในนั้นด้วย ข้าคิดว่าพวกเขาหนีออกไปแล้วเสียอีก ทำไมพวกเขาถึงกลับมาที่นี่นะ หันเซินมองพวกเขาอย่างประหลาดใจ กูย่าพูดอย่างเย็นชา เนื่องจากการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ไม่มียอดฝีมือระดับเทพเจ้าควบคุมอยู่ ในตอนแรกพวกเขาจึงคิดว่าน่าจะหนีออกไปได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะคำนวณพลาดไป หันเซินก็คาดเดาเอาไว้ว่าอย่างนั้น หลังจากที่พวกเขารู้ตัวว่าไม่สามารถหนีออกไปจากดวงดาวนี้ได้ พวกเขาจึงพยายามทำลายการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์แทน ราชาทั้งหกห่อหุ้มตัวเองด้วยพลังประหลาดของพวกเขา พลังเหล่านั้นดูเหมือนจะทำให้มิติรอบๆบิดเบี้ยว พวกเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเข้าใกล้รูปปั้นนั้น ในมือของราชาหยกทองมีดาบเล่มหนึ่งที่ดูมีอำนาจและยิ่งใหญ่เหมือนกับดาบของกษัตริย์ เขาแทงมันเข้าไปหารูปปั้นของเทพธิดา และเมื่อดาบเข้าไปใกล้รูปปั้นในระยะ2 เมตร ดาบก็จะค่อยๆหยุดชะงักไป มันไม่สามารถเข้าไปใกล้มากกว่านั้นได้ แสงสีทองของรูปปั้นเทพธิดาเป็นเหมือนกับโล่ป้องกัน แม้แต่อาวุธที่ทรงพลังของราชาหยกทองก็ไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ ราชาหยกทองไม่ใช่แค่คนเดียวที่ประสบกับปัญหานี้ ราชาคนอื่นๆเองก็ไม่สามารถทำอะไรรูปปั้นได้เช่นเดียวกัน ราชาอสูรพยายามจะกัดรูปปั้นในอากาศ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถทำได้ เขี้ยวของเขาถูกหยุดเอาไว้เมื่อเข้าไปใกล้รูปปั้นในระยะ2 เมตร มันไม่สำคัญว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน แต่พลังของเขาไม่พอจะโจมตีเข้าไปให้ถึงรูปปั้น ราชาที่ดูเหมือนกับยักษ์ใช้ค้อนขนาดมหึมาในมือทุบลงมาที่รูปปั้น แต่มันก็ไม่สามารถทำลายรูปปั้นได้เช่นกัน ในหมู่ราชาทั้ง6คน หันเซินเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง เขาสวมใส่ชุดคลุมที่เหมือนกับพระ เขาโจมตีใส่รูปปั้นด้วยเงาของพระโพธิสัตว์ แต่พระสงฆ์คนนั้นก็ประสบปัญหาเดียวกับราชาคนอื่นๆ การโจมตีของเขาไม่สามารถผ่านแสงสีทองที่ส่องออกมาจากรูปปั้นได้ ทั้ง6คนมีพลังที่มหาศาล พวกเขาร่วมมือกันโจมตีใส่รูปปั้น แต่ความห่างของพลังระหว่างระดับเทพเจ้ากับระดับราชันนั้นเป็นอะไรที่กว้างมากๆ แล้วขุนนางคนอื่นๆล่ะ หันเซินหันไปมองรอบๆ และสังเกตเห็นว่านอกจากราชาทั้ง6คนแล้ว มันก็ไม่มีใครอยู่เลย กูย่าพูด ภายในแสงสว่างของรูปปั้นเทพธิดาจะไม่มีอสูรแห่งการชำระล้างและมือจากนรกอยู่ แต่คนธรรมดาจะทนอยู่ภายใต้แสงนั้นได้ไม่นาน ข้าคิดว่าพวกเขาคงจะถูกการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ดูดกลืนไปเรียบร้อยแล้ว กูน่าเจ้ามีหนทางที่จะหยุดการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ไหม หันเซินถามกูน่า กูน่ามองไปที่รูปปั้นและพูด ข้าต้องสังเวยตัวเองและเข้าไปควบคุมการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ แบบนั้นข้าจะได้แน่ใจว่ากูย่าจะออกไปจากการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ได้ แต่ทว่าการที่พวกเขาโจมตีใส่รูปปั้นนั้นทำให้พลังของมันเพิ่มขึ้น ถึงข้าจะทำการสังเวยตัวเองในตอนนี้ มันก็เป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ เจ้าจะโหดร้ายเกินไปแล้ว เจ้าต้องการจะให้กูย่าหนีไปคนเดียว ขณะที่ทิ้งคนอื่นๆไว้เบื้องหลังอย่างนั้นเหรอ หวังอีฮังโมโห พวกเจ้าไม่ใช่คนดี ใครที่มาที่นี่ต่างก็มีเหตุผลเหมือนกัน กูน่าพูด ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องแบบนั้น ข้าจะขอถามอีกครั้ง เจ้ามีหนทางที่จะหยุดการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์หรือไม่ หันเส้นขมวดคิ้ว ไม่ รูปปั้นถูกปลุกขึ้นมาแล้ว แม้แต่ราชาก็เข้าไปใกล้มันไม่ได้ นอกจากจะมีใครบางคนที่เป็นถึงระดับเทพเจ้าอยู่ที่นี่ ไม่อย่างนั้นพวกเราทุกคนจะต้องตาย กูน่าพูด มันไม่มีหนทางอื่นเลยหรือไง หันเส้นถามขณะที่มองไปที่รูปปั้น กูน่าพูด มีหนทางอื่นก็คือสิ่งที่เหล่าราชากำลังพยายามทำอยู่ การทำลายแสงแห่งเทพและเข้าควบคุมการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์โดยตรง คืออีกหนทางหนึ่งที่จะหยุดมันได้ ข้าจะควบคุมมันได้ยังไง หันเส้นถาม ถ้าเจ้าไม่มีสายเลือดของกาน่า มันเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ แต่ใต้รูปปั้นมีรอยร้าวอยู่ เจ้าจะหนีออกจากการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ได้จากทางนั้น นั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังคิดจะทำ แต่พวกเขาประเมินพลังของมันต่ำเกินไป กูน่าพูดขณะที่ชี้ไปที่รูปปั้น หันเส้นมองไปที่ทางที่เธอชี้ และสังเกตเห็นว่าที่ปลายทางของรูปปั้นมีรอยฉีกขาดของมิติอยู่จริงๆรอยแยกของมิติคือจุดที่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าของพวกเราต่อสู้กับศัตรู หลังจากผ่านมามากกว่า1 ล้านปี มันก็ยังไม่ฟื้นฟู แต่โชคร้ายที่มีเพียงแค่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าเท่านั้นที่จะใช้มันได้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับราชันก็ทำไม่ได้ แน่นอนว่าพวกเราก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกัน กูย่าพูด สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ